สวัสดีครับผมบีเชฟโรเลตขอนแก่นพิจิตรเพชรนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่โชว์รูมเชฟโรเลตขอนแก่นพิจิตรเพชรนะครับสืบเนื่องมาจากที่ลูกค้านะครับออกรถกันไปเยอะนะครับแล้วสอบถามกันเข้ามาว่ารถที่ซื้อไปแล้วนะครับยังมีอะไหล่นะครับยังมีศูนย์บริการไว้คอย service ลูกค้าอยู่ไหมนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์บริการมาตรฐาน service center ของบริษัทเชฟโรเลตขอนแก่นพิจิตรเพชรนะครับเดี๋ยวผมพามารู้จักกับบุคคลคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของ SA นะครับศูนย์บริการนะครับที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับลูกค้านะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ นี่คือพี่พิเชียรนะครับพี่พิเชียรสวัสดีครับสวัสดีครับสืบเนื่องมาจากนะครับลูกค้าที่ซื้อรถกับเชฟโรเลตของเราไปนะครับมีความกังวลว่ารถที่ซื้อไปแล้วนะครับยังมีอะไหล่หรือว่าศูนย์บริการยังเปิดอยู่ไหมนะครับพี่วิเชียรลองอธิบายให้ลูกค้าฟังหน่อยครับว่าเชฟโรเลตของเราเนี่ยครับยังมีอะไหล่หรือว่ายังมีศูนย์บริการยังเปิดอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ ครับ อ๋อครับในส่วนนี้นะครับ เรายังคงให้บริการลูกค้าต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับผมก็มีลูกค้าเข้ามา
ลูกค้าที่เข้ามาครับพี่วิเชียรมีทั้งคนที่ซื้อรถเพิ่งซื้อรถไปใช่ไหมครับ
ไม่ขาดสายครับผม ครับ
มาทำอะไรครับเช็คระยะใช่ไหมครับ
ครับ
เช็คระยะมีช่วงไหนบ้างครับ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000ใช่ไหมครับ
ครับผมตามรอบ service ของคูปองอะครับ
พี่วิเชียรพอจะอธิบายให้ลูกค้าฟังได้ไหมครับคร่าวๆว่าลูกค้าที่มาเช็คระยะ 10,000 กิโลครับส่วนมากลูกค้าทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อ๋อ 10,000 กิโลก็เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คพวกของเหลวต่างๆแล้วก็เช็คระบบเบรกรวมกับเช็คแบตเตอรี่ครับผม
แล้วในส่วนของรถใหม่นะครับซึ่งพูดไปเมื่อกี้ครับเรายังมีส่วนของรถที่ลูกค้าที่ service ให้ลูกค้าซึ่งออกไปนานแล้วอย่างรถคันนี้ครับยี่ห้อน่าจะเป็นเชฟ RVO ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็น
รถคันนี้มาทำอะไรครับ
RVO อ๋อคันนี้เข้ามาตรวจเช็คด้วยอาการเครื่องยนต์สั่นสะดุดครับผม
รถที่มีอาการแบบนี้ใช้เวลาซ่อมนานไหมครับ
ก็ในการตรวจเช็คเบื้องต้นอยู่ที่1ชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมงลูกค้าสามารถรอรับรถได้เลยใช่ไหมครับ
ก็1ชั่วโมงในการตรวจเช็คเบื้องต้นก็จะทำการเสนอรายการกับลูกค้าอีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วต้องเปลี่ยนถ่ายอะไหล่ตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็จะได้เพิ่มเติมเวลาอย่างไงเดี๋ยวต้องดูจากการเสนอราคาหรืออาการที่มันเสียนะครับ
ครับพี่พิเชียรครับนอกจากรถ RBO คันนี้แล้วยังมีคันไหนที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการของเราบ้างครับเดี๋ยว
อ๋อเข้ามาเกื
พา เดินชมหน่อยครับ
อบทุกรุ่นครับผมเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสปินนะครับครูซรถกระบะเชฟโคโลราโดรุ่นใหม่นะครับเข้ามาคันนี้ก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมต้น
พี่พิเชียรครับที่ศูนย์บริการของเรานี่ยังมีห้องอะไหล่คอยบริการให้กับลูกค้าอีกด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อครับผมเรายังมีอะไรพร้อมที่จะให้บริการในส่วนของการ maintenance ตามรอบตาม maintenance การ
ได้ครับ
service ของลูกค้าอยู่ครับ
ได้ครับพี่เชียรไหนลองพาไปที่ห้องอะไหล่ดูห้องดูอะไร
อ๋อเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับผม
สำหรับลูกค้าที่ชมอยู่นะตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โชว์รูมเชฟโรเลตขอนแก่นพิจิตรเพชรนะครับกำลังพาทุกท่านนะครับเยี่ยมชมศูนย์บริการของเชฟโรเลตนะครับมั่นใจได้ว่าเปิดทำการอย่างน้อยๆ5 ปี 10 ปี ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่มีอะไหล่หรือจะ ไม่มีที่ซ่อมรถนะครับเพราะว่าเชฟโรเลตของเรานะครับเปิดบริการสำหรับศูนย์บริการแน่นอนครับเดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับห้องอะไรครับพี่วิเชียรพาชมเลยครับ
ครับผมในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นวางพวก น้ำมันเครื่องนะครับอุปกรณ์ที่จะใช้ service ในส่วนของรถลูกค้าที่เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามวาระ 10,000 20,000 30,000 โลนะครับก็เรามีสต็อกไว้ทุกรุ่นเราสามารถ service ได้เลยลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าเป็นอะไรแท้ยังคงมีให้บริการอยู่เรื่อยๆ
เรียกได้ว่าลูกค้าเข้ามาปุ๊บมีอะไรให้ทันทีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เยี่ยมมากครับแล้วศูนย์บริการของเชฟโรเลตนะครับพี่วิเชียรนะครับให้ความมั่นใจกับลูกค้านิดนึงครับว่าศูนย์บริการของเราเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าซื้อรถไปแล้ว ยังมีศูนย์บริการหรือว่าเชฟย้ายฐานตลาดการตลาดจากเมืองไทยไปยุโรปอย่างเงี้ยศูนย์บริการจะปิดตัวไหมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับผมทางในส่วนนี้ผมก็ให้ความมั่นใจลูกค้าได้เลยว่าเราจะยังคงดำเนินการธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์อย่างเช่นศูนย์บริการของเชฟนะครับไปต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับอีกนานครับผม
แสดงว่าสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้เลยใช่ไหมครับว่าเชฟโรเลตเราไม่ได้หนีไปไหนศูนย์บริการก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าที่ออกรถกับเชฟโรเลตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่านะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าศูนย์บริการของเชฟโรเลตโดยเฉพาะบริษัทเชฟโรเลตขอนแก่นพิจิตรเพชรนะครับยังคงมีบริการสำหรับลูกค้าทุกๆท่านอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่วิเชียรลูกค้าที่จะเข้ามานะครับลองฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับติดต่อเข้ามานัดหมายเข้ามาซ่อมนี่สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
อ๋อจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวจะให้ทางทีมงานขึ้นทางเพจด้านล่างไว้ให้นะครับ
ครับลูกค้าสามารถนัดหมายเข้ามาล่วงหน้าได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับลูกค้าครับอย่างที่พี่วิเชียรบอกนะครับศูนย์บริการของเรานะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยครับสามารถนัดเข้ามาจองล่วงหน้าได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับกับพี่วิเชียรนะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ